ครับผมสวัสดีครับท่านผู้ชมที่น่ารักนับถือทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่หวยเด่นหนึ่งหกอีกแล้วครับนะ คลิปนี้แนวทางนี้ก็เป็นแนวทางใช้กับสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกครั้งทุกคลิปด้วยและก็ขอบคุณอย่างแรง สำหรับเจ้าของแนวทางที่แบ่งปัน แนวทางอย่างเร็วทันใจด้วยครับ คลิปนี้แนวทางนี้ก็เป็นแนวทางใช้กับ สิบหก ธันวาคม เราไปชมกันเลย เจ้านี้ครับท่านผู้ชม เจ้านี้ก็เป็นแนวทางตัวเดียวนะตัวเดียวเจ็ดนะ อดีตที่แล้วก็เก้าแนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันเจ็ดตัวเดียว ศูนย์ก็ผ่านเก้าก็ผ่านแนวทางใหม่นี้ครับเจ็ดนะเจ้านี้ก็แบ่งปันตัวเดียวขอบคุณมาก ยังไงก็ขอบคุณมากสำหรับข้อมูลไปต่อกันเจ้านี้เอ้ย แนวทางล่าง สองสูตรชูน สองสูตรชูนนะ ห้าหกแล้วก็สี่ห้าหกชูนห้าหก ชูนห้าชูนหก ไปต่อกันเจ้านี้ สมใจหกเก้าล่าง วิ่งสี่ คู่สี่แปดสี่เก้า การสี่สามสี่สี่ สี่เจ็ด ก็ขอบคุณมากเลย เจ้าสมใจหกเก้าเจ้าของแนวทาง ต่อไปครับใบนี้ สัตหีบเบ่งปานแปดศูนย์ เก้าศูนย์สามศูนย์สี่ศูนย์ แปดหนึ่งเก้าหนึ่งสามหนึ่ง สี่หนึ่ง แปดสองเก้าสองสามสองสี่สอง รวมสิบสองคู่ ไปต่อกันเลยเจ้านี้ ใบนี้ก็เป็นแนวทาง ดับสิบหน่วยบน เจ้านี้ก็แบ่งปัน ดับเก้านะดับเก้าตัวเดียว ดับตัวเดียวเก้าดับเก้าตัวเดียวเป็นแนวทาง ขอบคุณอย่างมาก ต่อไปครับใบนี้ ใบนี้ก็แบ่งปันแนวทาง หกกับแปดกับเก้าการเจ็ดคู่หกหนึ่งแปดหนึ่งเก้าหนึ่ง หกสองแปดสองเก้าสองหกสามแปดสามเก้าสามหกสี่แปดสี่เก้าสี่หกห้าแปดห้าเก้าห้า การเจ็ดการคู่เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดห้า เจ็ดห้าเจ็ดสี่ ไปต่อกันเจ้านี้ครับท่านแนวทางชุดสามตัวหกกับเจ็ดนะท่านแปดเจ็ดหนึ่ง แปดเจ็ดสองแปดเจ็ดสามแปดเจ็ดสี่แปดเจ็ดห้าแปดเจ็ดหกแปดหกหนึ่งแปดหกสองแปดหกสามแปดหกสี่แปดหกห้าแปดหกหก เก้าเจ็ดหนึ่งเก้าเจ็ดสองเก้าเจ็ดสามเก้าเจ็ดสี่เก้าเจ็ดห้าเก้าหกหนึ่งเก้าหกสองเก้าหกสามเก้าหกสี่เก้าหกห้าเก้าหกหกนะท่าน ขอบคุณมากไปต่อกันเจ้านี้ครับท่านใบนี้ก็แบ่งปันแนวทางหลักร้อยนะ ห้าเจ็ดแปดเก้า แล้วก็จับคู่ครับท่านจับคู่นะสองศูนย์สองหนึ่งสองสอง สามศูนย์สามหนึ่งสามสอง หกศูนย์หกหนึ่งหกสองนะท่าน หลักร้อยสี่ตัวและก็คู่สองตัวเก้าคู่ ต่อไปครับเจ้านี้ชุดเต้นบุญ เจ้านี้ก็แบ่งปันคู่หกสามหก สองหกสี่แปดสองเจ็ดสองเจ็ดสาม ตามด้วยเจ็ดสี่แปดสามแปดสี่ รวมเก้าชุดนะเก้าชุด ใบนี้เอ้ยเจ้านี้ครับ แบ่งปันแนวทาง เจ็ดหกเจ็ดเก้านะเจ็ด ศูนย์แปดหกแปดเก้าแปดศูนย์เก้าหกเก้าเก้าเก้าศูนย์ศูนย์เจ็ดศูนย์แปดหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปด สองหนึ่งสองสี่สองห้าสองหกสองเจ็ดสองแปด เอ็กซ์ พี ใบนี้ครับท่านผู้ชมใบนี้ก็แบ่งปันแนวทางสิบล่างจับคู่ครับท่านอดีตที่แล้วผ่านเก้าหนึ่งครับนะ ซึ่งแนวทางใหม่นี้ครับท่านสิบล่างหนึ่งสามเจ็ดหน่วยล่างหกเจ็ดแปดเก้าจับคู่หนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งเก้านะ สามหกสามเจ็ดสามแปดสามเก้าชอบชอบเจ็ดหกเจ็ดเจ็ดเจ็ดแปดเจ็ดเก้าครับท่าน ก็ขอบคุณมากเลย ไปต่อกัน เจ้านี้ครับ เจ้านี้โคตด แบ่งปันศูนย์หกสอง ศูนย์หกสอง จับคู่ก็ศูนย์หกศูนย์สองหกสองนะท่านโคตดนะ ต่อไปเจ้านี้ครับแบ่งปันสองคู่นะท่านเจ็ดแปดแปดเจ็ดนะเจ้านี้ก็แบ่งปันสองชุดเป็นแนวทาง ก็ขอบคุณมาก ขอบคุณแนวทาง ท่านผู้ชมท่านใดที่ เข้ามาแล้วก็อย่าลืม Subscribe กดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจกำลังเจอด้วยครับท่าน ไปต่อกันเจ้านี้ครับนะเจ้านี้นะ เป็นแนวทาง ร้อยสิบน้อย ร้อยสิบหน่วยโบนะท่านเจ้านี้ครับท่านแนวทางใหม่นี้ครับตัวใดเราไปชมกัน แนวทางใหม่นี้ครับท่านหนึ่งห้าเจ็ดนะท่านหนึ่งห้าเจ็ดนะอดีตที่แล้วสามเจ็ดเก้าพัน พันเก้านะ แนวทางใหม่นี้ก็หนึ่งห้าเจ็ดสามตัว ไปต่อกันเลยเจ้านี้ครับท่านผู้ชม เจ้านี้ก็แบ่งปันแนวทางวินสองตัวล่างนะจับคู่จับคู่นะจับคู่ วินสามหนึ่งสี่หกสองจับคู่สามสองหนึ่งสองสี่สองหกสองหกสามเจ็ดหก หกหนึ่งหกสี่สี่หนึ่งสี่สามหนึ่งสามสองเจ็ด สองสองหกหกสี่สี่หนึ่งหนึ่งสามสาม ขอบคุณมาก ไปต่อกันเลยเจ้านี้เอ้ยเจ้านี้ครับท่าน ตู้นะตู้เจ้าตู้เอ้ยแบ่งปันเดี๋ยวท่านสองตัวบน หนึ่งห้าหนึ่งหกสองห้าสองเก้าสามสี่สามห้า สามหกสามเก้าสี่เก้า รวมเก้าชุดนะท่านรวมเก้าชุดนะ ก็ขอบคุณมากเลยแนวทาง ไปต่อกันเลยเจ้านี้ ใบนี้ก็เป็นแนวทาง คู่ตดบนแล้วก็วิ่งบนนะ แนวทางใหม่นี้ครับเจ้านี้ก็แบ่งปันวิ่งเจ็ดกับหกครับท่านอดีตที่แล้วเก้าแปดพันเก้าแนวทางใหม่นี้ครับเจ็ดหกจับคู่ตดบน เจ็ดเจ็ด หกเจ็ด หกแปด เจ็ดเจ็ดหกเจ็ดหกแปด สามคู่ แบ่งปันสามคู่เป็นแนวทาง ขอบคุณมากเลยสำหรับทุกแนวทางที่แบ่งปัน อย่างเร็วทันใจ
ก็ประมาณนี้
ครับท่านผู้ชมที่น่ารักนับถือทุกท่าน ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกครั้งทุกคลิปด้วยครับนะ และก็ขอบคุณเจ้าของแนวทางที่แบ่งปันอย่างเร็วทันใจจริงๆ ท่านผู้ชมก็อย่าลืมนะท่านนะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะ เป็นกำลังใจกำลังเจอให้เอ็กมินด้วยครับท่าน ก็ขอบคุณทุกแนวทางทุกกำลังใจ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับท่าน เราก็เจอกันคลิปต่อไปครับท่าน